บรรบรรยากาศตอนเย็นของเขาหน่อนะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ เขาหน่อ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ อากาศดีมาก นี่ค่ะ บรรยากาศริมทางเขาหน่อ
ถ่ายรูปนะ จอดถ่ายรูปตรงไหนนี้สวยๆเนี่ยเฮ้ยเร็วๆจอดดิ
โอ้ยไป
ตรงนู้นก็สวยค่ะ เดี๋ยวเราสักครู่นะคะ ให้ดูเขาหน่อก่อนนะคะ
เนี่ยสวยเนี่ย
เขาหน่อ
จอดถ่ายรูปดิ
บรรยากาศ เราก็พาคนกำแพงเพชรไม่เคยเห็นเขาหน่อนะคะ อยู่แค่กำแพงเพชรเองนะคะ ยังไม่เคยมาเขาหน่อค่ะ คนถ่ายคลิปนะคะ อยู่ตั้งแม่ฮ่องสอนยังมาได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ถึงแล้วเขาหน่อ
นี่ยังมีคนมาขายน้ำ
เขาหน่อเขาหน่อ ถึงแล้วนะคะ เขาหน่อเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ถ่ายบรรยากาศ ไม่เอากระเป๋าลงแล้ว
เขาหน่อนะคะ เขาหน่อ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ข้างนอกจะสวยไหม เอือ โอ้ยเขาหน่อเขาหน่อ เดี๋ยวนะคะเขาหน่อ นะคะมาก็จะมีสัญลักษณ์ลิงนะคะ สัญลักษณ์ลิงค่ะ ค่ะเขาหน่อ อันนี้ก็หน้าเขาหน่อนะคะ แต่เรายังไม่เข้าไปข้างในนะคะ เราจะให้อยู่จุดชมวิวก่อน นี่ สวยๆ เขาหน่อ เขาแก้วนะคะ นี่ บรรยากาศดีมากเลย เนาะ สุดยอดบรรยากาศ นี่ค่ะ ไปสนใจเที่ยวนะคะ ตอนเย็นๆ โอ้เขาหน่อ เป็นยังไงข้างคะ สวยนะ เฮ้ยเขาปลูกหญ้าตรง เขาหน่อนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ นู่น บรรยากาศดีไหมคะ สวยด้วย มีที่เดินเล่นด้วยนะคะ อุ้ยบรรยากาศดีแท้ บรรยากาศดีจังเลย
ขึ้นไปนู่นน่ะนั่งนู่นน่ะ
อืม
ไปนั่งนู่นน่ะ
อืม เขาหน่อ เขาหน่อบรรยากาศนะคะ สวยเลยนะคะ
ถ่ายที่สวยที่สวยปะ ถ่ายคนสวยที่ไม่เคยมา
มีคนมานั่งเล่นด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่คนนี้เขาบอกว่าเขาอยู่กำแพง เขาไม่เคยมาเขาหน่อเลยนะคะ
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
ชื่ออะไรคะไม่เคยมาเขาหน่อ
เคยมาเลยนะ ชื่อตู่ค่ะ
อือหือ ไม่น่าเชื่อ ไม่เคยมาเขาหน่อนะคะ
ไม่เคยอยู่อยู่นี่ไม่เคยมาเที่ยวค่ะ
<laughs> ไม่เคยมาเขาหน่อนะคะเนี่ย
ไอ้ก็ที่ไหน
สองสาว <laughs> บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
มากันรู้เว้ยมากันรู้เว้ย เนี่ยยาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาก็รู้สึกเลยนะเนี่ย
ว้าว สวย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  สวยสวยสวย สวยมากเลยนะคะ บรรยากาศ ใครสนใจมาได้เด้อ เดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้า